ทำไมรายใหญ่เขายังล้ม <coughs> นะครับ ยังมีเลิกกิจการ ปัญหารายใหญ่นี่มันไม่มี มันมีแค่ปัญหาเดียวครับ ที่จะทำให้ล้ม คือคนทำจริงๆนะไม่อยู่นะ แล้วก็ปัญหาภายในครอบครัวนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอ้อยหรอก เป็นปัญหาครอบครัว ยกตัวอย่างเช่น มีคนไม่ซื่อต่อกันผัวเมียนะ หรือว่าคนทำจริงๆ บริหารจริงๆเนี่ยเสียชีวิตนะครับ แค่นั้นแหละ สำหรับรายใหญ่ที่เขาจะล้มละลาย โอเคครับ สวัสดีนะครับ มาเจอกันอีกแล้วสำหรับสายหวานเนาะ ไร่อ้อยเหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดนะครับ หรือว่าให้เกร็ดความรู้นะครับ แลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำอ้อย ที่บอกว่าการทำอ้อยนะครับ ทำให้ขาดทุนนะ ทำให้หมดตัว ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาเล่าว่า สาเหตุนะครับที่ทำให้การทำอ้อยแล้ว ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ หรือว่าล้มลุกคลุกคลานนะ เจอปัญหาหนี้ท่วมตัวนะครับ หนี้ท่วมหัว เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแยกสาเหตุหลักๆนะครับ ออกเป็นสามข้อนะครับ สามข้อ ซึ่งจะเรียงจากข้อแรกนะครับ อันดับแรก อันดับสอง อันดับสาม ซึ่งจะมาพูดแบบ เขาเรียกอะไรครับ ประสบการณ์เนาะ เอาประสบการณ์ตัวเองมาพูดเลย เพราะผมจะอยู่ในระบบแบบนี้แหละตลอดนะ ไม่ว่าตอนนี้ผมก็ใช้ระบบแบบนี้นะครับ ก็ไม่สามารถสร้างตัวได้ก็อยู่ได้นะ โอเค คำพูดนะครับเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรหรือว่าชาวไร่อ้อยรายใหม่นะครับ หรือทำอ้อยมาไม่กี่ปีนะครับ จะพูดคำนี้ทุกคนนะครับ สำหรับคนที่หยุดทำอ้อย แล้วก็เลิกทำอ้อยไปเปลี่ยนเป็นทำอาชีพอื่น เพราะอ้างว่าการทำอ้อยแล้วขาดทุนนะ ทำให้หมดตัวนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเลย ประเด็นแรกนะครับ ของการทำอ้อยแล้วขาดทุนเนี่ย ประเด็นหลักเลยคือเราบริหารจัดการเงินนะครับ หรือว่าทุนที่เรากู้มานะ เงินที่เรากู้มานะครับ แบบไหน คือโรงงานนะครับ หรือบริษัท ที่สนับสนุนเราปลูกอ้อยเนี่ยเขาจะให้เงินทุนมานะครับ ก้อนหนึ่ง จะมาในรูปแบบเงินและก็อุปกรณ์ หรือไม่ก็ พวกปุ๋ยพวกยานะครับ เราบริหารจัดการ นะครับ ทุนยังไงนะครับ มันถึงทำให้เรา ขาดทุน นะครับคืออันดับแรกคือเงินนะครับ เงินนี่เขาจะให้มา เป็นไร่นะครับ ตีเฉลี่ยต่อไร่ขึ้นอยู่กับจำนวนไร่แล้วก็ขึ้นอยู่กับ กลุ่มค้ำประกันนะซึ่งส่วนมากก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มนั่นแหละ ถ้ากลุ่มค้ำประกันเยอะนะเราก็ได้ ทุนเยอะหน่อยนะบวกกับไร่ที่เราจะมี เพราะว่าถ้าเรา ทำหลายไร่นะคนค้ำกลุ่มเยอะ เงินกู้มันก็ได้เยอะนะครับ ค่าโน่นค่านี่ค่าเช่า ค่าปลูกค่าไถ ค่าพันธุ์ จิปาถะนะครับหลายๆอย่าง แต่ว่าบังเอิญนะครับ เราได้เงินส่วนนี้มาแล้วอ่ะ ด้วย สถานะ ครอบครัวหรือว่าหนี้สินเรายัง ติดติดขัดเราเงินก้อนนี้ครับ ที่ตัวเป็นเงินเนี่ย ไปใช้อย่างอื่นก่อน นะครับ ไปหมุนนะครับในธุรกิจ ในกิจวัตรครอบครัวนะไม่ว่าจะไปเป็นค่าเล่าเรียนลูกนะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นค่ารถ ค่างวดรถค่าหนี้สินหรือเอาไปจ่าย ต่างๆในครอบครัว เวลา ถึงเวลาบริหารจัดการจริงๆนะครับ เราไม่มีทุนนะเพราะว่าเราทุนก้อนนี้ ไปใช้อย่างอื่นก่อนแล้วก็มันก็จะทำให้ อ้อยนะครับ หรือว่าผลผลิตอ้อยที่เราคาดหวังไว้เนี่ย เพื่อใช้หนี้ กับเงินก้อนนั้น แล้วก็ เพื่อเหลือใช้นะครับ ส่วนต่างที่เหลือพอได้ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย จำนวนอ้อยเราก็ไม่ถึงนะครับทำให้เรา เป็นหนี้ ทาง บริษัท หรือไม่ก็อาจจะบิดพ้นหนี้แต่ว่าเงินเหลือใช้นะครับ ไม่เยอะ ก็จะไปเสียกับค่าใช้จ่ายต่างๆ เวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตนะนี่ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนอันดับแรกเลยที่จะเจอ สำหรับรายใหม่ ๆ อันดับสองคือ ทำงานควบคู่กันไปหลายอย่างนะครับ ทำงานควบคู่กันไปหลายอย่างก็อย่างเช่น อาจจะทำอาชีพอื่นเสริม หรือว่าทำพืชชนิดอื่นอื่นเสริม ถ้าสมมุติว่าทำอ้อยแล้วใช่ไหมครับ เงินที่ผมพูด ขั้นไอ้ลำดับแรกเนี่ยออกมานะครับ เราก็ดึงเงินก้อนนี้ครับ ไปหมุนนะหรือว่าไปใช้หน้างานอื่นก่อน นะเพราะคิดว่า งานตัวอื่น ที่ทำด้วยอ่ะ มันจะให้ผลตอบแทนมานะตามเป้าที่เราคิดแล้วค่อยเอาเงินก้อนนั้นน่ะ มาดูแลรักษาอ้อย เข้าใจนะครับ สมมุติง่ายๆก็คือ ปลูกอ้อยนะครับแล้วก็มีเงิน ต้นทุนนะเงินกู้ที่บริษัทเขาให้มาเนี่ย เวลาเงินออกมาเนี่ยเราไปทำอาชีพอื่นเช่น ทำอะไรครับปลูกพืชอายุสั้น อะไรครับพืชอายุสั้นก็พวกพริก อะไรอีกนะข้าว คิดว่า ถึงเวลานั้นนะ เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตพริกนะ เราก็จะได้มาดูแลรักษาอ้อยแต่เผอิญนะครับ พริกปีนั้นเนี่ย ไม่เป็นราคา นะ ทำให้เงินจะดึงกลับมาดูแลอ้อยเนี่ย ไม่ทันนะผลผลิตแล้วก็ตกต่ำ เหมือนข้อแรกที่ผมพูดไปอันดับ3นะครับ ตัวนี้อาจจะ มองแล้วนะถ้าทำน้อยๆเนี่ยจะไม่มีผลนะครับคืออุปกรณ์นะอุปกรณ์ ทำ5ไร่10ไร่เนี่ยจะไม่ค่อยมีผล แต่ว่าถ้าทำเยอะจะมีผลนะสำหรับอุปกรณ์ในการทำไร่ต่างๆไม่ว่ารถไถ อุปกรณ์เสริมต่างๆนะการปลูกการ ฝังปุ๋ยการ กำจัดวัชพืชต่างๆนะครับนี่คือต้องถ้าเป็นรายใหญ่ทุกวันนี้เขาก็หันมาใช้อุปกรณ์หมดนะครับเพื่อลด ค่าจ้างในการ ใช้คน หรือว่าแรงงานหายากเนี่ย นี่คือ3ข้อหลักๆนะครับส่วนรายละเอียด ก็ คงอธิบายไม่ถูกนะครับอธิบายไม่ได้หมดหรอกคือเอาข้อหลักๆคือ3ข้อแค่นี้ ถ้าคุณบริหารจัดการ3ข้อนี้ได้นะครับ คำว่า ขาดทุนนะจะไม่ค่อยเจอ นะครับ นะ จะไม่ค่อยประสบนะถ้าบริหารจัดการ3ข้อนี้ได้ โอเคนะครับสำหรับ ใคร ที่ฟังคนอื่นพูดนะครับแล้วก็ มาคิดหนักนะสำหรับที่จะมาลงทุนอ้อยทำอ้อย <coughs> รายใหม่ๆเนี่ยก็เอา3ข้อนี้ไปพิจารณาดูนะครับว่า มันถูกอย่างที่ผมพูดไหมหรือว่าถ้าใคร มีปัญหาอย่างอื่นนะครับ ที่จะเสริมขึ้นมาก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ เดี๋ยวพูดอีกเรื่องทำไมรายใหญ่เขายัง ล้ม <coughs> นะครับยัง มี เลิกกิจการ ปัญหารายใหญ่นี่มันไม่มีมันมีแค่ปัญหาเดียวครับที่จะทำให้ล้ม คือคนทำจริงๆนะไม่อยู่นะ แล้วก็ปัญหาภายในครอบครัวนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอ้อยหรอก เป็นปัญหาครอบครัว ยกตัวอย่างเช่น มีคนไม่ซื่อต่อกัน ผัวเมียนะ หรือว่าคนทำจริงๆ บริหารจริงๆเนี่ย เสียชีวิตนะครับ แค่นั้นแหละ สำหรับรายใหญ่ที่เขาจะล้มละลายเนาะ นอกนั้นเนี่ยไม่ค่อยเจอปัญหานะ เพราะว่าเขาจะหมุนของเขาเองนะ ด้วยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป เขาก็สามารถมีทุนทรัพย์หาได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะ ถ้าสนใจเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนอ้อยแต่ละไร่เนี่ย สำหรับรายใหม่นะครับ อยากรู้ว่ามันตกเฉลี่ยไร่ละเท่าไหร่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำรายละเอียดให้ดูนะครับ มาอธิบายว่าต้องใช้ทุนต่อไร่เริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอขายของนะครับ ขอฝากเข้าไปติดตามทั้งในช่อง YouTube บ่าวส่า ฤทธิ์นะครับ Facebook นี่ผมขอให้เป็นช่อง เป็นเฟซที่ชื่อว่าบ่าวส่า ฤทธิ์นะครับ สำริดนะ ถ้าเฟซนะ ฝากเข้าไปกดติดตามให้ผมด้วย ก็จะพยายามหาเทคนิคนะครับ การทำอ้อย ทำอะไรต่างๆ มาให้พี่น้องได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ